สวัสดีครับผม อยู่กับช่องพลอย Dump Truck Khunhan ครับ วันนี้ สวัสดีวันหยุดครับมื้อนี้เก็บตกงานสองเที่ยวครับ ให้พ่อเฒ่านะครับ เอาดินเข้าบ้าน ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะ เอาดินเข้าบ้านเข้าเฮือนครับ ดินก็สิหายากแหน่จักหน่อยครับ ได้มาซื้อนำอ้ายชายทางจะเหนียวครับ ก็ฝั่งนี้ก็เป็นดินทรายนะครับ ฝั่งนี้ออกทรายออกบ่อนิดนึงนะครับแต่สวยดินสวยครับ มาขอซื้อดินกับเสี่ยเบนซ์ครับ ทางจะเหนียวนะครับ บ่อดินก็อยู่ระหว่างโพน้อยกับจะเหนียวเขาเรียกคุ้มคุ้มเอียงดอก รอบสองแล้วครับมื้อนี้รถหลายครับพอพอดีว่า มันมีสองสามทีมงานนะครับมาซื้อดินคือกันนะครับ เพราะว่าดินหายากแน่ช่วงนี้ก็บางคนก็จำใจแล่นไกลแหน่จักหน่อยครับ ต้องยอมวิ่งไกลนะครับดีนะนี่ทางยังโอเคยังดีอยู่แต่ก็แต่ว่ารถขุด <laughs> คันเล็กนะครับ คันน้อย รถขุดเพิ่นอยากสิคันน้อยหน่อยหนึ่งครับ รถขุดคูโบต้านะครับ แต่ก็ไวดีอยู่นะครับ ก็ตักไวดีอยู่ ก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าวันนี้คิวเยอะนะครับ รถประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับ ก็เป็นไรครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ วันนี้ฉายเดี่ยวครับ ณัฐวุฒิไม่ได้มาครับ วันนี้ฉายเดี่ยว ไปครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศครับ การขุดนะครับ คิวเยอะครับ คิวหลาย พ่วมแต่ได้ตักซุปเปอร์จิ๋วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันเจ็ดแปดโอ้หลายหลาย เต็มแล้วครับก็ ไปครับไปที่ที ความร้อนขึ้นปกติครับ ซ้ายดูขวา หมองนี้ละแคบ <laughs> ไปครับไปที่เทครับ โอ้ยมีรถมา ครับเราออกจากบ่อแล้วก็ต้อง ถนนมันคดโค้งพอที่จะมองหา มองมองเห็นรถว่ามีรถมาหรือเปล่าแล้วก็ชะลอชะลอครับเพราะว่า ทำนานะครับมันไม่มีที่หลบนะครับที่หลบมันน้อยนะครับเราต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันครับ เวลาวิ่งรถนะครับ รถติดสวนกันนี่สิเขาต้องแนมลัดไว้เลยนะครับว่าเออ มีรถแล่นมาบ่เขาพอสิหลบหม้องใดแน่ๆนะครับเขาก็ชะลอชะลอให้เขา หาหม้องหลีกนะครับคือจั่งเราหลีกเขานั่นล่ะครับ ยามใดยามนั้นเราก็เพื่อเผื่อแผ่กันครับ ไปครับ